สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวัน ดอท เอเชีย ไปติดตามปฏิกิริยาของชาวเมียนมาที่มีต่อจีนกันบ้าง ล่าสุดนะครับกลุ่มประชาสังคมของเมียนมา สองร้อยห้าสิบห้า กลุ่ม เรียกร้องให้จีนหยุดสนับสนุนรัฐบาลเผด็จการทหารพม่า และหยุดกดดันกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ให้เข้าสู่การเจรจาหยุดยิง เตือนหากไม่หยุดชาวเมียนมาจะตอบสนองในสิ่งที่ควรทำ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวดิอิรวดีรายงานว่า กลุ่มพลเมืองหลายร้อยกลุ่มเรียกร้องให้จีนยุติการสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่า โดยในจดหมายเปิดผนึกถึงนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีของจีน นายหวังยี่ รัฐมนตรีต่างประเทศ และประชาชนชาวจีน ลงวันที่วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มประชาสังคมเมียนมา สองร้อยห้าสิบห้า กลุ่มเรียกร้องให้จีนไม่สนับสนุนรัฐบาลเผด็จการทหารพม่า ทั้งทางการเมืองและการทหาร พวกเขาขอให้เคารพความปรารถนาของชาวเมียนมา และขอให้รัฐบาลจีนหยุดกดดันกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ให้เข้าสู่การเจรจาหยุดยิงทันที มีรายงานเพิ่มเติมจากสำนักข่าวคิดถิดมีเดีย ระบุเพิ่มเติมในจดหมายเปิดผนึกว่า เราขอแจ้งให้สาธารณรัฐประชาชนจีนทราบว่า เราจะไม่เป็นอันตรายต่อผลประโยชน์ของประเทศใดๆในโลก ชาวพม่าต้องการยุติเผด็จการทหารฟาสซิสต์ การเกิดขึ้นของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบผู้แทน กำลังได้รับการพัฒนาโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างระบบสหพันธรัฐ ที่ทุกเชื้อชาติเท่าเทียมกัน นอกจากนี้จดหมายเปิดผนึกยังเตือนด้วยว่า หากพวกเขายังคงให้การสนับสนุนการสืบทอดอำนาจต่อไป ชาวเมียนมาจะตอบสนองในสิ่งที่ควรทำ ครับสถานการณ์ของรัฐบาลเผด็จการทหารพม่ากำลังเข้าสู่หลังพิงฟ้าที่อยู่ได้ตอนนี้ก็เพราะมีจีนและรัสเซียคอยค้ำบัลลังก์ให้ แต่ชัยชนะของกองกำลังชาติพันธุ์ในรัฐฉานและรัฐกะเหรี่ยง ที่มีต่อทหารของทหารเผด็จการทหารพม่า อาจจะเป็นกำลังใจทำให้ประชาชนฮึดสู้อีกรอบ ซึ่งแน่นอนว่าผลประโยชน์ของจีนในพม่า อาจจะเป็นเป้าหมายใหญ่ในการถูกตอบโต้หลังจากนี้ อีกทั้งสหรัฐอเมริกาเองก็คงจะใช้โอกาสนี้ในการสนับสนุนฝ่ายต่อต้านอย่างเต็มที่ และนั่นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ฝ่ายต่อต้านในเมียนมาเดินหน้าอย่างเต็มสูบครับ